สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับวันนี้ผมจะมา ทานตือฮวนหน่อยครับ เป็นร้านที่เคยทานมา เมื่อสักสองสามปีก่อนนะครับแต่เขาย้ายจากปากซอยท่าอิฐ มาอยู่ใน เดลี่นะครับ ท่าอิฐนี่ อ้วนเลือดหมูใบยานะครับ โอ้โหเมนูหลายอย่างมากมีต้มเลือดหมู ก๋วยจั๊บตือฮวน ยำกุนเชียงยำหมูยอโอ้โหสารพัดเลย เดี๋ยวจะช่วยทำคลิปรีวิวหน่อยอ่าตือฮวนครับ ทุกอย่างมันมีใส่อะไรบ้างอ่ะ
อันนี้ทอนก่อนยี่ห้า
ไม่เอา ไม่เอาอันเนี้ยเขาเรียกอะไร
ม้ามเนอะม้าม
เออไม่เอามา
ไม่ม้ามคือพอไม่
น้ำร้อนเดือดอย่างดีเลย หมูกรอบเขาอร่อยครับ น้ำชา มาเสิร์ฟแล้วขอบคุณค่ะ นี่เป็นมื้อกลางวันของผมนะครับ ช่วยรีวิวเขาหน่อย เผื่อใครอยากมาทาน ปรุงน้ำส้มนิดนึง อ่านี่ฮะ ก็ ที่ผมชอบทานตือฮวนเพราะว่าน้ำซุป น้ำซุปเขาจะร้อนดีนะครับ แล้วก็รสชาติเยี่ยมเลย อืม ชื่นใจฮะ ด้วยความเป็นผักกาดดอง ข้าวเปล่าสักหนึ่งถ้วย ก็จะเพิ่มพลังงานในชีวิต มีหมูมีหมูกรอบ มีเครื่องในบางอย่างนี่ฮะ ทานก่อนจะไปทำคลิป เป็นความสุขที่ ราคาไม่แรงครับ เป็นเชิงสตรีทฟู้ด ตือฮวนนี่ก็เป็น อาหารจีนนะครับ จริงๆต้มเลือดหมูก็ ทานตอนเช้าเนี่ยจะสดชื่นนะครับ อืม จริงๆคนเราทานนี่ก็แก้หิวไป ร้านอ้วนใบยาเนี่ย ร้านอ้วน เลือดอ้วนเลือดหมูใบยาเนี่ยเมื่อก่อนเขาขายหน้าปากซอยครับ แล้วก็เขาก็ย้ายมาข้างใน ผมก็เพิ่งมาเจอนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาย้ายไปไหนเมื่อก่อนเขาขายอยู่ติดกับ ข้าวต้มสุดเขต อืม ที่จอดรถสะดวกนะครับ ถ้าอยากทานตือฮวน แล้วอยากทานพวกต้มเลือดหมูนะครับแวะมาเลยครับแนะนำ นี่ดูหมูกรอบครับ หมูกรอบจริงกรอบมาใส่แล้วก็ ทานแบบตือฮวนก็จะอร่อยอีกแบบฮะ เดี๋ยวดิจิตอลวอลเล็ตออกก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฮะ <laughs> คนจะได้จับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น รายจ่ายของอีกคนหนึ่งเป็นรายได้ของอีกคนหนึ่งนะครับ โอเค ถ้ามีโอกาสไปรายการก็แวะมานะครับร้านอ้วนเลือดหมูใบยาเดี๋ยวผมจะ ปักหมุด ไว้ แผนที่อยู่ข้างใต้นะครับแล้วก็แวะมาชิมกันนะครับ อยู่ในซอยท่าอิฐ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีครับ ก็เชิญชวนมาชิมนะครับสวัสดีครับ